สวัสดีครับ ครับผมตี๋เบนซินครับ วันนี้เราจะมา ดูวิธีการเปลี่ยนตลับหมึก ปรินเตอร์ Canon LBP 6000 กันนะครับ ครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับก็เป็นยี่ห้อ Canon นะครับ เป็น ตลับหมึกแบบ เลเซอร์นะครับ ตลับหมึกแบบเลเซอร์ ก็ปริ้นดีครับรุ่นนี้ครับ แต่ว่าปริ้นเยอะๆมันก็ มีหมึกหมด มีผงหมึกหมดนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เปลี่ยนตลับหมึกเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือถอดปลั๊กไฟออกนะครับ ถอดปลั๊กไฟของเครื่องออกนะครับ อย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับ ถอดปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ นี่นะครับปลั๊กไฟถอดออกก่อนนะครับ แล้วก็ เปิดฝาด้านบนขึ้นครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เปิดออกมา นี่ครับ แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมครับ ดันตรงนี้ขึ้นครับ เดี๋ยวนะครับ ไม่เห็นภาพใช่ไหม เห็นไหมครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือดันตรงนี้ขึ้นครับ จะเห็นตลับหมึกด้านใน ตลับหมึก รุ่นนี้จะเป็นเบอร์ ตลับหมึกเบอร์325นะครับ ตลับหมึกเบอร์325อันนี้เป็นตลับเก่านะครับ ให้ดึงออกมาครับข้างนอกครับ ดึงออกมาเบาๆครับ อันนี้เป็นตลับเดิมครับผมตลับเก่าที่หมดแล้วนะครับ โอเคไหมครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เอาตลับหมึกตัวใหม่มานะครับ ที่ซื้อมาจากร้าน อุปกรณ์ไอทีทั่วไปนะครับ ไปบอกเขาว่าเอาตลับหมึกเบอร์3 เบอร์325นะครับ325ใช้กับ ปรินเตอร์ Canon LBP 6000 นะครับ เป็นแบบเลเซอร์ นี่ครับ อันนี้เป็นตลับใหม่นะครับ ตลับใหม่ ก็จะห่อหุ้มมาอย่างดีนะครับ อันนี้เปิด กันกระแทกออกก่อนนะครับ ตลับหมึกก็จะอยู่ด้านใน แล้วก็ ฉีกซองสีดำครับผม ตลับหมึกอยู่ด้านในนะครับ ออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับอันนี้คือตลับใหม่นะครับ ทีนี้วิธีการก็คือให้เอา ไอตัวสีส้มนี้ออกนะครับ ไอตัวสีส้มนี้ครับอันนี้คือกันหมึกนะครับ เอาออกเลยแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับสีส้มตัวนี้นะครับ ผมเอาตัวสีส้มตัวนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้นะครับออกไปแล้ว แล้วก็ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ครับ เวลาจะติดตั้งก็เอา กระดาษตรงนี้ออกนะครับให้ดึงออกเลย อันนี้ออกมาแล้วนะครับ ส่วนที่สองนะครับ สุดท้ายเลยก็คือเอา ดึงตัวนี้ออกมานะครับมันจะมีที่ให้ดึงนะครับเหมือนจุก เหมือนเปิดขวดน้ำปลานะครับแต่ว่า อันนี้ใช้ดึงเอานะครับ ก็ดึงออกมาเลยครับ เบาๆนะครับอย่าให้ขาด ดึงออกนะ อันนี้ ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราดึงออกเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำตลับหมึกตัวเนี้ย ไปใส่ลงใน เครื่องปริ้นนะครับ มาดูวิธีการนะครับ วิธีการก็คือ นำด้านนี้นะครับใส่เข้าไป ด้านในนะครับ อันนี้เป็นด้านในของเครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็เอาตลับหมึกนะครับใส่ลงไปครับ จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ แล้วก็ดันลงไป ดันลงไปให้สุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ดันลงไปให้สุด จากนั้น ทำการปิดฝา cover ครับผม ด้านบนนะครับ ปิดลง แล้วก็ ลอง เสียบปลั๊กไฟดูนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องตรงนี้ครับ ไฟจะติดครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ ไฟสีเขียว ติดอยู่ กำลังวอร์มเครื่องปริ้นนะครับ ทีนี้ ทดสอบนะครับ ลอง เอากระดาษใส่เข้าไปนะครับ กระดาษเปล่า กระดาษใส่ลงไปนะครับ จากนั้นมาดูที่เครื่องปริ้นเราครับ เห็นไหมครับ สถานะไฟสีเขียวครับ ถ้าขึ้นไฟสีเขียวแสดงว่าตลับหมึกใช้ได้ปกตินะครับ ทีนี้พอเราใส่กระดาษเสร็จแล้วให้นำ สาย USB ครับ มาเสียบที่คอมครับ เสียบที่คอมแล้วนะครับ จากนั้นลองสั่งปริ้นจากเครื่องนะครับ สั่งปริ้นจากเครื่อง สตาร์ทนะครับ ไปที่สตาร์ท แล้วก็มาที่ Device and Printer นะครับ จากนั้นก็มาที่ Printer เราครับ Canon LBP 6000 คลิกหนึ่งครั้ง ที่ Printer นะครับ แล้วก็คลิกขวาอีกหนึ่งครั้งมาที่ Printer Property ครับ ทีนี้ มาลองทดสอบ Print ดูนะครับ ไปที่ Print Test Page นะครับ กดไป1ครั้งนะครับเครื่องปริ้นจะทำงานครับ มันจะดูดกระดาษเข้าไป1แผ่นแล้วก็ปริ้นออกมาครับ อันนี้คือแผ่นทดสอบนะครับ ดูซิว่า ได้ไหม ตอนนี้ ทดสอบปริ้นออกมาแล้วนะครับ ตลับหมึกปริ้นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตลับใหม่ครับผม โอเคไหมครับ ก็ขอฝาก คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ถ้าใครมีปัญหายังไงก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็มีคำติชมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีวิธีการแนะนำการซ่อมบำรุงอะไร โปรดติดตามนะครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ